โอ๊ยเจ็บ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไหนน้ำมันที่เราซื้อมากัน สั่งมา
เสี่ยปุ๊พาเพลินขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
อะไรรุนแรงเหลือเกินโอ้โหเจ็บไปหมดเลยเนี่ย โอ๊ย ผมขาดเลยเนี่ย
เบื่อ
ฉันไม่ให้คุณเอาไปทาต่อนะคะ
เพื่อแบบ <laughs> บุญวาสนาของคน
หนูชอบพี่มากขอบคุณค่ะ สักพี่ฝังสีคิ้วอะนี่พี่เป็นผิว1 2นี่เฮ้ยรอบนี้วันเอ้ย
เอามาหนังยางมาค่ะคุณบุ๋มจะมัดให้
หรือว่า เราจะท้องพี่จุ๋ม
จริงเหรอ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เมนยังไม่มาอีกล่ะ
เนาะ
ยังไงอะ
อาจจะมีส่วน
หูเลยเหรอ
อย่าพูดไปนะคนเชื่อนะ
เราถึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะ
ไอ้
แล้วสรุปท้องจริงขำไม่ออก
จะทำไมล่ะมันก็เป็นเรื่องดี ขำไม่ออกทำไม มันก็เป็นเรื่องดีกันมาคุณบุ๋ม มันได้กินขนมมัน
แม่อย่าเต้าข่าว
จริง
ตายละไอเป็ดตกกระป๋องละโดนไล่มีใครเราเลี้ยงเป็ดต่อไหมคะ เราเป็นอยู่แล้ว กินเลยเฮ้ยยังไม่เป็นเนาะยังไม่มีเนาะ ไม่ เพราะมันจะเป็นแล้วมันก็ไม่เป็นแล้วมันไม่หนูว่า นอนไม่เพียงนอนไม่ปกติ
ขนาดพี่
ฮอร์โมนไม่เสถียรจ้า
ยัง2 วันพี่ยังหมดแล้วคุณบุ๋ม
ฮอร์โมนไม่เสถียรเฉยๆเนาะ
พักผ่อนน้อยกัน นอนวันละ2-3 ชั่วโมง
ไม่นะนอนเราตื่นสายนะ
<laughs>
สาธุท้องจริงเหอะโอ้โห
ทุกคนอยากเห็นหน้าลูกคุณบุ๋มใช่ไหม
ออกมาสิอุ๊ยเสือเมคอัพเข้ามา เขาไม่ว่างมาแต่งเราไง
เขาแคนเซิลคุณบุ๋มมาปะเนี่ย หรือว่าเขาไม่ได้นัดอยู่แล้ว
ไม่เขาไม่ว่าง
วันที่5เขาว่างปะ
ขอให้ อาการแพ้ท้องแพ้อาหารอะไรนะอาการแพ้ท้องต้องไอ้นี่หรอต้องเข้าละ ซ้อม อยากกินอะไรเปรี้ยวๆพี่จุ๋ม อยากกินดินอะทำไงอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ทำไมรู้สึกดีๆก็อยากกินดินอะไปเอาถ่านมาเคี้ยวดิ
มันจะรู้สึกเหม็นสิ่งที่เราชอบแล้วมันจะไปอยากกิน
วิ แม่น่ะ
<laughs> มันจะอยากกินสิ่งที่เราไม่เคยกิน <laughs> จุ๋มก็ไม่เคยท้องนะแต่ว่า
ซ้อม ตั้งชื่อลูกอะไรมาตั้งชื่อลูกดีกว่าไลฟ์วันนี้
น้องมโน <laughs> น้องมโน อีกคนชื่อแจ่ม
มโนแจ่ม
<laughs> ก็เสือถามอยู่ว่าจะตั้งชื่อเลือกออกแล้วเสือ
เราตั้งชื่อว่าอะไรดีไหนลองดิ
น้องมโน
หนูยังไม่ท้องหนูรอเล่นซื้อดินให้5 ถุงเลยเหรอ กินให้อ้วกแตกไปเลย เราซื้อมาต้องกินด้วยนะใช่ปะ <laughs> ยังไม่ท้องยังไม่ท้องแกล้งเล่นเฉยๆขำๆ หมูเด้งโอ้
คุณพีทควรจะดีใจไหม
ถ้าเหม็นพี่จุ๋มนี่ยุ่งเลยนะ
สบายจุ๋มเลยแหละไปหาเที่ยวก่อนนะ
ดินเหนียวอร่อยค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนเวลาที่เกิดคนท้องแล้วเขาอยากกินดินกินอะไรแสดงว่าเขาขาดธาตุอะไรบางอย่าง
ใช่ ธาตุน้ำเหรอ ธาตุดิน
ธาตุดินก็
ธาตุดิน
ยังไม่ท้องแกล้งเล่นเฉยๆทรายแมวชื่อทรายแมวเหรอหรือให้กินทรายแมว <laughs> กะปิ ให้ชื่อมีเธอ ให้ชื่อมีเธอ
กล้องคุณ
มีเธอมีฉันมีเรามีกัน มีไหมมีก่อน มีคนเล่าว่ากินสบู่ด้วย
อันตรายอ่ะ
น่ากลัวมากให้พี่พีช่วยพิงพราว
อืม
มีอยู่ มีไหม ไม่มี ชื่อน้องมีไหมไม่มี ดีมากหนูเห็นเขาบอกว่า เต้าลิป ถือเฟนตี้สีเดียวกับฉันไหมนะลองเลย
ใคร
ลิซ่า มีเลยมีใจ
นี่พี่ไปขโมยปัดแก้มของที่ผมขายไปนั้นมาทาเนี่ย ไปเอามาป้ายนิดนึงแล้วก็ไปวางไว้
มีก่อนเถอะ ว้าวพี่จุ๋ม แก้มน้องนั้นใครให้มา คนละสีหรอเขาใช้สีอะไรอ่ะ วีเธอผู้ติดตามเวอร์ อย่ามีเลย แต่คุยกับพี่พีอยู่นะ
พีทก็ไม่น่าจะซีเรียส หรือสี่
บ้านที่บ้านไง
มันต้องมีคนหนึ่ง ไม่ได้ก็สักคนหนึ่งก็ยังดี
ถ้ามีก็มีถ้ามีก็มีกันเต็มที่ไปเลยค่ะไม่มีก็คือถ้าเริ่มไม่มีก็คือไม่มี เข้าใจไหมพี่จุก
อืม
มันจะมามีครึ่งครึ่งกลางๆหนูไม่ชอบ
เยอะเกินไปนะ
คนที่จะแดงนาชดาหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง คุณพี่ว่าเหมือนไหมคะ
สามคนเหมือนบ้านพีทกำลังดี
ลีลานี
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ปิมลดา พี่ปาง ค่ะ ค่ะ แต่ว่าบางทีหนูก็ไม่ค่อยไลฟ์ชนนะแต่หนูต้องเช็คก่อนเพราะว่าช่วงนี้หนูแบบ ยังไงไม่รู้ คือบางทีตารางงานแบบสลวนไปสลวนมาไง แต่น้องแก้มจะล็อกไว้ก่อนค่ะ นั่นดิต้องกี่ใบอะพี่ปาง บุ๋มจุ๋ม
อะไรคะ
บุ๋มจุ๋มคิวไปเป็นเพื่อนเลยคิว
ได้สิไปไหน พี่ปังเหรอ
หนังพี่ปาง คือคิวจะไม่พี่จุ๋มจะไม่ไป
ไป
พี่ปางหนูไลฟ์อยู่แล้วหนูเปิดโฟนนะอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม